ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวนำกันนะพี่น้อง กินข้าวครับ กินข้าว มื้ออื่นมื้อฮือครับ เป็นประเพณีขึ้นบ้านใหม่พี่น้อง ขึ้นบ้านใหม่ มื้อนี้เตรียมเต็นท์ เตรียมเต็นท์ เตรียมโต๊ะนะครับ เตรียมเต็นท์ เตรียมโต๊ะ เตรียมซ้ำถ้วยซ้ำนำมากรเรียบร้อยแล้วครับ ต้อนรับพี่รับน้องมื้ออื่น ต้อนรับพี่รับน้องวันมื้ออื่น มื้อฮือ มื้อฮือครับ วันที่ 18 ขึ้นบ้านใหม่ครับ หลังจากเฮาสร้างกันมา เฮาเริ่มสร้างตั้งมื้อใดเฮ้อลัก มกราวันที่ 25 วะ ครับ วันที่ 25 มกรา วันนี้เฮามาขึ้นบ้านใหม่เดือนกรกฎาวันที่ 18 ครับ นี่ครับ ช่างผู้รับเหมาเพิ่น เพิ่นกำลังกลิ้งโต๊ะมาอยู่นี่ครับ พอดีเตรียมต้อนรับพี่รับน้องครับ เดี๋ยวมื้อขึ้นบ้านใหม่ก็จะได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งไปจนจบพู้นแหละครับ ตั้งแต่เริ่มต้นในการสร้างบ้านใหม่ครับ ตั้งแต่มื้อวางศิลาฤกษ์ครับ ตั้งแต่มื้อยกเสาเอกเสาโท บ่แม่นวางศิลาฤกษ์ครับ จะได้ยกเสาเอกเสาโทพุ้นนะครับ ออกกันว่าได้ขึ้นบ้านใหม่ครับ ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นอาคารห้องครัวครับ ตัวนี้ ตัวนี้บ้านครับ นี่บ้าน เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเข้า โอ้ เข้าไปบ่ได้พี่น้อง ไปดินเลอะซะเหลือเกิน เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง สิพาพี่น้องย่างเข้าในบ้านจักคราว นี่ครับ นี่คือบริเวณในบ้านเพิ่น ทันได้ขึ้นเด้ครับ ทันได้ขึ้นบ้านใหม่ก็วันที่ 18 วันที่ 18 เพิ่นจั่งสิขึ้น นี่ครับ โอ้ นี่มีห้อง ตัวนี้มีเตียงแล้ว ตัวนี้ไหม มีเตียง มีเตียง มีตู้เสื้อผ้า โอเคครับ ก็สิประมาณนี้พี่น้อง ตอนนี้ก็มาด้านหลัง ด้านหลังตัวนี้เป็นห้องน้ำ <coughs> ตัวนี้เป็นห้องน้ำรวมครับ ตัวนี้ก็เป็นอาคารครัว เพิ่นพากันนั่งกินข้าวอยู่ นั่งกินข้าว เพราะว่ามาเตรียมการเตรียมงานครับ ได้ยินว่าพี่น้องเพิ่นสิมาหลายอยู่ พี่น้องก็คันผ่านไปแวะไปแวะมาทางนี้ก็แวะได้เด้อครับ วันที่ 18 แวะเข้ามาได้ครับ พู้นแหละ มื้อนี้เฮาสิมีอาหาร อาหารสำหรับพนักงานยกเต็นท์ยกเสบียงเฮา โอเคครับ เอาส่ำนี้ก่อนสำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวสิมีวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับ สำหรับการขึ้นบ้านใหม่ครับ เริ่มตั้งมื้ออื่นพี้ล่ะ มื้ออื่นมื้อฮือครับ